สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับออมนะคะ ที่บริษัทออโต้นะคะ วันนี้จะมารีวิวรถหน่วยงานนะคะปลดระวางมาให้รับชมอีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็น Toyota Camry นะคะ ได้เป็นโฉมหน้าเก่านะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ 2.0G นะคะ รถปี 2018 นะ ราคาป้ายแดงเปิดตัวอยู่1.4 ล้านเลยนะคะ พอมาเป็นมือสองนะคะ ราคานะคะเหลือเพียงแค่ 529,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้น ลูกค้าผ่อน 9,000 ได้ขับรถ Camry ด้วยนะคะ ประหยัดน้ำมันนะ เป็นตัวเบนซินล้วนนะคะ รถไม่เคยติดตั้งแก๊สมาก่อนนะ นี่ เดี๋ยวเรานะมาดูรายละเอียดตัวรถด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ คันนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ daytime running light ให้เนาะ ไฟหรี่ไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะคะ สวยๆเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้พร้อมใช้งานเลยนะคะ พร้อมเซ็นเซอร์ด้านหน้าอีก 2 จุดนะ กระจังด้านหน้าของเขานะคะ ได้เป็นโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถสีบรอนซ์เงินนะ หรือว่าสีเทานั่นเองนะคะ นี่ สวยๆเลยด้านหน้านะคะนี่ body ตัวรถนะคะ เหลี่ยมสันคมชัดนะ รับประกันนะคะว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะ รถสวย body เดิมทั้งคันเลย รถสวย body เดิมทั้งคันเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กอัลลอยนะคะ ขอบยางเนาะ 16 นิ้วเลย สภาพภายในนะคะ กิ๊บไม่มีหลุดเลย เดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดภายในให้อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวเราเก็บรายละเอียดให้นะคะ ดอกยางยังแน่น ๆ อยู่นะ นี่สภาพโครงสร้างรถเดิมๆเลย ในส่วนของตัวกระจกนะคะ คันนี้ก็จะเป็น แบบไฟฟ้านะ กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยแล้วในตัว มาดูในส่วนของภายในกันนะ เริ่มที่แผงประตูก่อนเลยนี่ แผงประตูมีลายไม้สวยๆแบบนี้เลยตรงกลางเนาะกระจกนะคะสวยๆ กุญแจ keyless พร้อมกับปุ่ม push start นะคะ นี่พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ ควบคุมเครื่องเสียงได้ผ่านตัวพวงมาลัยเลย แล้วก็มี cruise control ให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้นะคะเลขไมล์ของเขาจะอยู่ที่ 178,000 กับอีก 187 กิโล เป็นเลขไมล์ตามการใช้งานจริงนะคะ รถสวยนะคะ เข้าศูนย์ตรงทุกระยะเลย มาพร้อมกับวิทยุเดิมโรงงานนะคะ ระบบแอร์ก็จะเป็นแบบออโต้นะคะ แล้วก็ได้เกียร์ออโต้แบบนี้ ในส่วนของแท่นตรงเกียร์นะ จะเป็นลายไม้ด้วย แล้วก็มีที่เก็บของให้นะคะ นี่ที่วางแก้วน้ำเนาะ วางได้ 2 ช่องแบบนี้เลย นี่คอนโซลตรงกลางสวยมากนะ คอนโซลตรงกลางสวยมากนะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้านะคะ ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลย ไม่มีรอยแตกหรือว่าขีดข่วนเลย สภาพคือสวยมากนะคะ พี่ๆขา แล้วราคา ดีมากๆเลย ในส่วนของตัวเบาะนะ คันนี้ก็จะได้เป็นเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลเนาะ เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยฉีกขาดเลย หัวน็อตเดิมนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะ หัวน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะ รถสวย body เดิมทั้งคันเลยดู ไม่มีการถอดเปลี่ยนประตูมานะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อเลย ในส่วนของห้องผู้โดยสารนะคะ พื้นที่ด้านหลังของเขานะ ค่อนข้างกว้างเลย ค่อนข้างกว้างเลยนะคะ ตัวเบาะนะ นี่ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย ตัวเบาะนี่ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะคะ คันนี้มีแอร์ตอนหลังให้2ช่องแบบนี้เลย มีแอร์ตอนหลังให้2ช่องแบบนี้นะ พื้นที่ด้านหลังนั่งสะดวกสบายมากนะคะ พื้นที่ด้านหลังกว้าง หัวน็อตเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคันเลย สภาพสวยมากนะ บอดี้ตัวรถนะคะเหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้นะคะ ลูกค้าดูได้เลย ลูกค้าดูได้เลยนะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ 4 จุดเลย ตัวโลโก้นะคะ ตัวอักษรนะอยู่ครบหมดนะแล้วได้เป็นโครเมียมด้วยนะคะ กล้องหลังติดตัวรถมีให้เรียบร้อย กล้องหลังติดตัวรถมีให้เรียบร้อยนะคะนี่ แล้วดูพื้นที่ด้านหลัง ค่อนข้างกว้างเลยนะ ค่อนข้างกว้างเลย เก็บของได้เยอะมากๆนะคะ แล้วห้องผู้โดยสารสามารถเอื้อมมือมาหยิบของด้านหลังได้ด้วยนะคะ ในส่วนของตัวนี้เนาะมีอุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่ให้เนาะมียางอะไหล่ให้อยู่ด้านหลังนะคะ รอยซีลทางมะพร้าวเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้ารับประกันว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ หัวน็อตเดิมนะ ไม่มีถอดไม่มีแกะนะ หัวน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีแกะนะคะ บอดี้ตัวรถนะ เรียมสันคมชัดเช่นเดียวกันนะคะ ฝั่งนี้นะ นี่สวยๆเลยล้อแม็กขอบ 16 ทั้ง 4 เส้นเลยนะล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะคะ ลูกค้ากระจกแท้เดิมทุกบานของโตโยต้าเลย กระจกแท้เดิมทุกบานของโตโยต้าเลยนะคะ ในส่วนของตัว เบาะฝั่งนี้นะ ไม่มีรอยฉีกขาดเหมือนกันนะคะ สภาพเบาะใหม่ๆ ตึงๆแบบนี้เลยนะ นี่พื้นที่ด้านหลังกว้างมีถาดรองเท้าให้เรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตนะคะ ไม่มีถอดไม่มีแกะเลย สวยๆนะคะ แผงประตูนี่ดู มีที่เก็บของให้ สวยงามมากนะคันนี้ สวยงามมากนะคะ รถสวยนะ ดูโครงสร้างกันหน่อย นี่รอยเม็ดอาร์ตนะคะ เดิมๆเลย นี่ รับประกันเนาะว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ นี่ สวยๆเลย แล้วมาดูในส่วนของ ห้องคนนั่งฝั่งนี้นะคะ แล้วดูในส่วนของตัวเบาะนะ นี่ ตัวเบาะของเขานะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลยนะเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้า คอนโซลด้านหน้าสวยๆ นี่ตัดลายไม้แบบนี้เลย แล้วดูหัวน็อตเดิมๆ ไม่มีถอดไม่มีแกะใสๆแบบนี้เลยนะ มาดูหัวน็อตฝั่งนี้กันบ้างนะ นี่สติกเกอร์มอกนะคะ สวยหมด แผ่นเพจตรงรุ่นนะคะ ปี 2018 นะ นี่ดูหัวน็อต สวยมากนะ ก่อนส่งมอบนะ เรามีทำความสะอาดให้เนาะล้างขัดสีดูดฝุ่นนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ครบเลยสำหรับคันนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ได้เป็น Toyota Camry นะคะ 2.0G รถปี 2018 นะคะ ราคาตั้งขายเพียงแค่ 529,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 2.79%นะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกรถกับเราได้ เพราะว่าเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ทุก 77 จังหวัดเลย หากลูกค้าเครดิตดีนะ ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้เลยนะ รอรับรถกลับภายในวันได้เลย หากใครสนใจนะคะ ตัวนี้หรือว่ากำลังตามหาโฉมนี้อยู่นะคะ ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 083 นะคะ 442 8762 นะคะ เซลออม เบอร์นี้ลูกค้าสามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปอีกนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ